ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะขอมาสอนนะครับวิธีการเก็บไอเทมหนึ่งนะที่หลายคนเนี่ย คืออาจจะยังไม่ทราบแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ปรากฏมานะครับกับไอเทมนี้อย่าง RB Battle Soda ครับ เป็นถ้วยโซดาครับที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวละครนะคุณผู้ชม นี่ใส่เป็นแบบนี้เลย ไอเทมนี้ครับไม่ปรากฏในช่วงของอีเวนต์นะครับหรือว่าในหน้าประกาศใดๆซึ่งหลายคนถามว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันเก็บได้ฟรีไหมมันเก็บได้นะครับแต่วิธีการเก็บเนี่ยมันจะไม่เหมือนไอเทมอื่นๆของ Event RB Battle นะครับซึ่งวิธีการเก็บครับผมแนะนำให้ทำการสร้างนะครับ Account Twitter ขึ้นมาแล้วก็ติดตามนะครับทวิตที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้ทั้งหมดนะ ซึ่งก็จะมีหลักๆเลยคือ Twitter ของ RB Battle นะครับที่ต้องติดตามนะคุณผู้ชมเพราะว่าในบางวันนะครับหรือในช่วงกิจกรรมเนี่ย อาจจะมีการแจกไม่อาจอะจะมีเลยจะมีการแจกนะครับ RB Battle Soda ครับซึ่งการแจกเนี่ยเขาแจกเป็นโค้ดนะคุณผู้ชมเป็นทอยโค้ดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องส่องทวิตดีๆนะครับซึ่งบางทีเนี่ยเขาจะแจก2แบบแบบแรกคือแจกโดยส่งโค้ดผ่านทาง Twitter กับแบบที่2คือแบบนี้ครับ นี่ reply ทวิตนี้หรือกดรีทวิตอันนี้เพื่อมีสิทธิ์ลุ้นรับไอเทมนะคุณผู้ชมมันจะมี2แบบครับแล้วแต่ช่องแล้วแต่ Twitter ซึ่งส่วนใหญ่นะครับมันจะปรากฏที่ทวิตนี้ หรือถ้ามีเพิ่มเติมมันก็มีเพิ่มเติมแหละอย่างเช่น Twitter ของโรโซที่หนึ่งใน host ของรายการนี้หรือ Twitter ของ Sabina Bite หรือ Twitter ของ DJ Monopoly ที่ก็เป็น host อีกคนหนึ่ง หรือแม้แต่ Twitter ครับอย่างนี่ Boxy New ก็อาจจะมีโค้ดนี้เช่นกันถ้าจะไม่ผิดผมว่าเคยเห็น Boxy New ส่งโค้ดนี้เหมือนกันนะหรือ Twitter อย่าง RTC ก็อาจจะมีนะครับในการส่งโค้ด แล้วก็รวมถึง Twitter ผู้เข้าแข่งด้วยผมไม่มั่นใจว่าผู้เข้าแข่งเคยแจกโค้ดกันไหมนะ ผมลืมเหมือนกันแต่ว่าที่มั่นใจคือจะมี RTC Boxy New RB Battle แล้วก็3 host ที่ส่งโค้ดได้นะครับหรือถ้าใครทราบ Twitter เพิ่มเติมที่เคยมีการส่งโค้ดไอเทมพวกแบบป๊อปคอร์น RB Battle มาก่อนใน2ปีก่อนเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับเพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วนะ แล้วก็รวมถึงผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับบางคนในรายการที่อาจจะมีการส่งโค้ดอย่างเช่นกีครับที่ก็แข่งแล้วมี Twitter อยู่ หรือเทคเคอร์ หรือฟามิงโกอย่างเงี้ยเป็นต้นที่อาจจะมีการส่งโค้ดด้วยนะครับในการที่รับไอเทมนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าไอเทมนี้เนี่ยมันเน้นความไวนะครับและโชคดีซึ่งอันเนี้ยหลายคนอาจจะพลาดกันเยอะเพราะปีก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้ไอเทมนี้นะครับที่เป็นตัวป๊อปคอร์นซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้เนี่ย คุณโชคดีแล้วเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้ครับวิธีการได้เนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้านและเขาไม่ได้บอกกันนะคุณผู้ชมมีเพียงแค่คนที่เคยทำอีเวนต์เนี่ยครับจะทราบดีว่าไอเทมเนี้ยจะแจกอย่างไรนะครับ อันนี้ก็แนะนำคร่าวๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครแจกไอเทมนะครับ เชื่อว่าจะเริ่มแจกกันเนี่ยประมาณช่วงกิจกรรม ซึ่งคือวันที่ 9 ธันวาคม จนถึงช่วงสิ้นกิจกรรมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ Twitter นะครับ ติดตามดีๆนะครับ ถ้าคนถ่าย Twitter ไป Twitter มาเนี่ย เห็นคนส่งโค้ด RB Battle Soda Cup รีบเก็บเลยนะครับ เพราะเนี่ยคุณอาจจะพลาดได้นะครับ หรือถ้ามีใครที่เขียนแบบนี้เนี่ยลุ้นโชคก็ไปลุ้นได้นะครับ แต่แนะนำว่า Twitter ที่ติดตามเนี่ยต้องเป็น Twitter ที่เกี่ยวข้องกับ RB Battle จริงๆนะ เพราะบางคนเนี่ยโกหกมีนะครับคุณผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพื่อเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม